ห่อนนี่นี่
At the stop sign, turn right onto South Flower Street.
อยู่เปิดหน้าต่าง ปิดหรือยัง
อ้าวไม่รู้แล้ว เราเปิดตอนไหน
ร้อนอะไรก็ไม่ได้ร้อนอากาศ
เราปิดตอนไหนมาหน้าต่างว่าเราไม่ได้เปิดหน้าต่างนะ
หน้าต่างนี้อยู่เปิด พูดกับฉันนั่นแหละ คนโหวกเวกใส่ ตอนฉันเลื่อนรถ
In 3/4 of a mile, turn left onto West First Street.
ไป Seventh Street
ก็เปิดฟังไปอย่างนั้นแหละไม่ค่อยดูหรอกมัน สุดท้ายมันต้องไปเลี้ยวขวาที่โบซาชิก้า
ถ้าเราไปเวสต์มินสเตอร์เราไม่ต้องเลี้ยวที่ซาชิก้าเราข้ามไปเลย ถ้าไป First Street ใช่ ไป Seventeenth Street ไม่ต้อง
เท่าไหร่วะแอร์นี่68 67สีร้อน มัน
ก็แง่ละยุใส่ขนาดนั้น ก็ต้องร้อนเหรอเนาะ เสื้อกั๊ก
อยู่ในเสื้อกันหนาวคนน่ะ
เอาเสื้อนี้แขนสั้น นี่สาม ส่วนกันหนึ่ง
Go past this light. Then at the next one, turn left.
Apple CarPlay นี่เสียงมันผู้ดีผู้ดีนะ
At the light, turn left onto West First Street.
นี่ User Interface ของเขานี่ โดนเลยอะ เราอยากรู้ว่าอันนี้มันจะใช้ประโยชน์ได้ไหมเพราะว่าเราไม่มีที่ติดกระจก เราอยากเอาอันนี้มาแขวนไว้อย่างนี้
In half a mile, turn left onto West Civic Center, West Civic Center Drive.
ไปทำไม Civic Center ไม่ใช่จะพากูขึ้นฟรีไปอย่างเดียวไม่ขึ้น วันนี้กูระเหยอยู่ข้างล่างนี่แหละ นี่ไงชี้ให้ดูอ่ะดู ตรงนี้นะศูนย์ราชการเนี่ยคุกดูไว้เลยนี่คุกเนี่ยคุกดูไปเลย
Go past this light. Then at the next one,
ทางเข้าไม่ใช่ ง่ายๆ
turn left.
เนี่ยนี่คือคุกเห็นไหมนี่ พากันมานั่นนั่นคนแก่มาออกกำลังกายตรงนี้มาเดินเล่น
เออ แล้วมาบอกฉันทำไมเนี่ย
อันนี้สนามกีฬา
บอกตัวเองสิ ว่าจะเข้ายังไงคุกอ่ะ
At the light, turn left onto West Civic Center, West Civic Center Drive.
ฉันไม่มี วันจะเข้าคุกอยู่แล้ว ต้องมาบอกฉันเลย
ไม่คุกมัน belong to post office เราเขามารับพวกเราไม่มาส่งเมลนะมึงต้องไปเอาเมลที่นั่นเอง
อ๋อเหรอ
ไม่ส่งไม่เข้ามา
เอาส่งหน้าประตูก็ได้
ไม่ เข้ามา
อ๋อ ก็คือ address นี้ก็คือ home mail at the office
In half a mile, turn
เขาจะต้อง
แยกไว้
right onto
ไป
เลย
West 17th Street.
แต่เขาไม่ได้เปิด PO Box ใช่ไหม
550 แยกใส่ทับไว้เจ้าหน้าที่คุกต้องไม่เอาเองที่ไปรษณีย์
อืม ทุกวันเหรอหรืออะไร
ทุกวัน แม้กระทั่งวันเสาร์ต้องไปเอา ไม่มา
ฉันนึกว่าใส่ทับแล้วก็มายื่นให้
มัน security มันเข้ายากออกยากคุณเอาเองเลย
ไม่ยื่นให้ security
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะดิ
อ๋อโอเค บ้านแถวนี้ก็ยังบ้านเก่า
แต่สำนักงานคุมประพฤติอะมาอยู่ มาส่งอยู่
ๆบ้าน ดูสิดูดิบ้านเก่าๆเยอะแยะเลยนะสไตล์โบราณ
เอาถนนฟลาเวอร์เฉียด100 ปีแล้วแต่ละหลังอ่ะ
รวมถึงบ้านตรูด้วย
นี่ 17 Street ชื่อเขาเลย ชื่อ
Turn right onto West 17th Street.
สองเลนนะ
มันก็ยิงยาวทีนี้ ถึง Long Beach
สองเลน 17 Street
นี่ยัง belong to Bristol
Belong to 06
Power นี่ถึงไหน
King Station นี่ก็ช่าง belong ไปถึงนู่น belong to สุดเลย
Power ไปสุดที่ไหนเนี่ย
ก็สุดตรงนั้นเลยสุดฟลาเวอร์เข้าไปเนี่ย
ป่านี่ก็สุดแล้ว
อยู่ข้า มไฟแดงนี้ไปนี่คือ area ผู้ดีละ
รหัสอะไร
อยู่ 06
05
06ยังเดินอยู่ตรงนี้ยังเดินส่งอยู่แต่ อยู่เห็นต้นไม้เห็นอะไรไหมเยอะๆเยอะๆนะคือถ้าอยู่ข้ามตรงนี้ไปคืออีกโลกหนึ่งละคือ
อืม
06 ละ92706นี่คือล้าน up
อันนี้
ฝั่งนี้
มันเฟส ไปแอนนาไฮฮิลเหรอ
ไม่ยังอยู่ข้างล่างอยู่ยังไม่ขึ้น
ทัสตินเออร์ไว
hill ยังไม่ขึ้น hill ยังอยู่ข้างล่าง
แต่มันจะมีทางตันใช่ไหมเนี่ยฟลาเวอร์ไปตรงนี้จะทางตันแล้วใช่ไหม
สุดละ สุดละสุดของฟลาเวอร์คือเนี่ย แต่คือผู้ดีมากบ้านแถวนี้โอโทงโออาเดินโอ้ยกว่าจะเข้าไปถึงแต่ละหลัง สนามหญ้าหน้าบ้าน
น่ากลัวจะ
แล้วก็ฝั่งขวามือก็จะมีหมู่บ้านมีบ้านใหม่ คือดีมากอะเทอรี่ คือตรงนี้คือดีมากเลยอะ คือดีมากเลย เนี่ย
$1 million house อะไรอย่างเงี้ย
More than นั้นอะ up ร้าน up
พวกเราก็ควรจะไปดูนะสำรวจ
มาหมดแล้วก็ว่าสำรวจเราก็มาหมดแล้ว
ฉันยังไม่เห็นนะมองไม่เห็นว่าภาพเป็น
At the next light, turn right.
Zip code 92706ก๊อฟเดินเหยียบบ้านทุกหลังแล้วเฮอรี่ เข้าไปส่งเมลใน mailbox บ้านทุกหลังแล้ว
พูดถึงซานตาอาน่าโซโล
น่ะเห็นนะเห็นนะเห็นนะ
area ดีดีพูดถึงซานตาอาน่าฉันมองไม่เห็น different เลยเนาะ
you ยังไม่เคยเข้าไปใน area D ไง
At the light,
ก็ ใช่
turn right onto North Bristol Street.